สวัสดีครับวันนี้ ได้ นำเหรียญ เสมาตองเก้า ออกวัดศรีทองคำนะครับ มาให้ดูให้ชมกัน เหรียญนี้วันนี้ผมจะไม่ไม่บอกเรื่องการดูเก๊แท้นะครับเพราะว่าผมเคยได้ลงไปแล้วในคลิปก่อนนี้ ถ้าท่านใดอยากดูเก๊ดูแท้ดูยังไง เก๊มันยังไม่มีครับผมยังไม่เคยเห็น เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญเก๊นะครับ ก็วันนี้ก็เอามาให้ชมกันเฉยๆเหรียญนี้ออก โดยวัดศรีทองคำหลวงพ่อสงกรานต์นะครับ มีด้วยกันมีเนื้อเดียว ผมว่าน่าจะมีเนื้อเดียวแต่ว่ามีการชุบหลายอย่าง มีลูกเล่นหลายอย่าง อันนี้เป็นเนื้อทองแดงครับ และความคิดของผม ผมน่าจะมีบล็อกเดียวนะรุ่นเนี้ยไม่มีบล็อกอื่นเพราะว่า ผมดูจากเหรียญอื่นๆเหรียญ ชุบทองชุบเงินลงยาต่างๆดูทั้งหมดแล้ว ตำหนิเหมือนกันทุกจุดเลย รุ่นนี้จะมีด้วยกันอยู่ประมาณ ห้าหก เนื้อ ห้าหก สีนะครับ ก็จะมีทองแดงแบบนี้ครับ แล้วก็ เหรียญชุบทองธรรมดาก็จะชุบทองทั้งหมดเลยครับเป็นสีทองทั้งหมดเลย แล้วก็ชุบทองยิงทราย ถ้าใครเคยเห็นเหรียญปี สี่สิบ ที่เหรียญเหรียญยิงทรายชุบทองยิงทรายก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ แล้วก็ชุบทองสามกษัตริย์ เป็นชุบทองแล้วก็เป็นสามกษัตริย์ แล้วก็ชุบทองลงยาแดง ยาแดงก็จะลงตามนี้ครับตามขอบองค์หลวงพ่อ ยา จะลงยาสีแดง ต่อไปก็จะเป็น ชุบเงินลงยาเขียว และเหรียญสุดท้ายก็จะเป็นชุบเงินลงยาฟ้าหรือว่าลงยาน้ำเงิน นะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าลงยาฟ้าหรือลงยาน้ำเงินเพราะว่า บางคนลงมาเนี่ยโทรศัพท์ของเขา ชัดครับ แล้วก็บางเหรียญเนี่ย เขาลงหนาลงยาเนี่ยหนา สีน้ำเงินเนี่ยถ้าลงบางมันจะออกเป็นสีฟ้า ถ้าเกิด ลงยาเข้มมันก็จะเป็นสีน้ำเงิน โทรศัพท์บางคน ถ่ายออกมาก็จะเป็นสีฟ้า บางคนถ่ายออกมาก็จะเป็นสีน้ำเงิน บางเหรียญลงยาหนาก็จะเป็นสีน้ำเงิน ลงยาอ่อนก็จะเป็นสีฟ้า เพราะฉะนั้นก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินแน่ แต่หลักก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นการชุบนะครับไม่ใช่เป็นกระไหล เพราะถ้าเป็นกระไหลสมัยนี้หาคนทำได้ยากแล้ว ส่วนใหญ่จะจะไม่ค่อยมีคนทำแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเป็นกระไหล เขาต้องลงด้วยประหลอดก่อน และสารประหลอดเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อผู้ทำมากมันเป็นสารก่อมะเร็ง ไม่ค่อยมีใครทำกัน ส่วนใหญ่ก็จะเจอกันในเหรียญเหรียญเก่าๆเหรียญโบราณ และอย่างกระไหลเนี่ย กระไหลเนี่ย หาคนทำได้ยาก หาคนคนทำฝีมือฝีมือเนี่ยยากมาก ไม่ไม่ไม่ใช่ทำกันง่ายๆนะครับกระไหลพวกกระไหล แต่เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญชุบซะมากกว่าถ้าชุบมันจะง่ายกว่าครับง่ายสำหรับคนทำ ชุบกับกระไหลไม่เหมือนกัน ถ้ากระไหล ถ้าที่ชุบมันออกมันก็จะเป็นเงาเงาหน่อยครับ งานกระไหลสมัยนี้ก็จะ จะมีงานพวกพานนะครับพานพลาสติกเคยเห็นป่ะพานพลาสติกพานเงินพานทองอย่างนั้นนะครับนั่นแหละเขาจะไปมันจะมีการทำกระไหลอยู่ แต่ส่วนใหญ่เหรียญ จะไม่ค่อยเห็นละจะไม่ค่อยมีใครทำกันแล้วเพราะมันทำกันยากขั้นตอนมันเยอะ และอย่างอันตรายด้วยครับอันตรายมาก จำไว้ให้ดีนะครับมีเหรียญ ทองแดง แล้วก็ชุบทองธรรมดาก็คือเงาไปหมดทั้งเหรียญเลย แล้วก็ชุบทองยิงทรายชุบทองสังกษัตริย์ชุบทองลงยาแดง ชุบเงินลงยาเขียวและชุบเงินลงยาฟ้าหรือน้ำเงิน เหรียญนี้ยังไม่มีเก๊นะครับ ยังไม่เคยเห็นเก๊ เหรียญนี้ดีครับมีประสบการณ์ด้วย ได้รับอนุญาตจากหลวงพ่อแล้ว อันนี้ก็ เลี่ยมแบบเอาห่วงอยู่ข้างนอกครับยังเก็บห่วงไว้อยู่ ถ้าเลี่ยมเอาห่วงอยู่ข้างในอ่ะช่างจะเลี่ยมยาก ส่วนใหญ่ช่างเขาจะไม่ไม่ค่อยเลี่ยมทั้งห่วงกันเพราะว่าถ้าเกิดเลี่ยมเลี่ยมทั้งห่วงเนี่ย ห่วงตรงเนี้ยมันอาจจะหลุดออกมาได้ มันทำยากหาคนทำยาก ตำหนิไม่บอกนะครับเพราะว่าเคยบอกไปแล้วในคลิปก่อน นี่มาให้ดูกันสภาพพวกนี้ก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับสวย โอเคครับวันนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ